เฮ้ยเขาขาดขานะ
เฮ้ยเราไปเรียนดีกว่า
เฮ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรานะ เฮ้ยจะดีเหรอ
เฮ้ย
โชคดีเพื่อน
นี่ครับประตูออกทางนี้ครับพี่ครับพี่ทางนี้ครับมาเปิดประตูด้วยครับพี่ครับ ครับในระหว่างที่ดีนกำลังเดินไปสอนหนังสือนะครับ ไปเรียนหนังสือครับ ก็พบกับหนุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ นะครับ
เฮ้ย ได้ข่าวว่านายเป็นกิ๊กกับเบนเหรอ ก็มากกว่ากิ๊กจะไม่ใช่แฟนอ่ะ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ทำไมวะน่าติดใจเพื่อนเราอ่ะ
นายชอบอยู่เหรอ
ก็น่ารักขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยนายมีอะไรดีกว่าเราวะ นายมีเปล่านายอ่ะ
ตีน โอ้ยนี่มันนะครับ
นาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปตามเพื่อนก่อน เฮ้ยเรามีเรื่องว่ะ
นะครับนี่คือการแก้แค้นครับ
เฮ้ยนายทำเพื่อนเราเหรอ เฮ้ยทำเพื่อนทำไมอ่ะ เฮ้ยหน้าเป็นไรวะ หน้าใหญ่อ่ะ เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย เล่นแม่งเลย กลัว เฮ้ยกลัว
ตำรวจ
อะไรเพื่อนเราอ่ะ
ในตอนที่ตำรวจจับนั้น อังก็แสนจะรันทดมากครับ ต้องโดนจับเพียงลำพังครับเพื่อนๆหนีหายไปด้วยความที่เขาเป็นคนเกียจคร้าน
เฮ้ยนี่ตีกันเพราะอะไรเนี่ย ฮะ
เพื่อนเขามีเรื่องครับผมไม่เกี่ยวครับ
อันนี้ผู้ปกครองอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านโทรหาผู้ปกครองนี่มาประกันตัวเนี่ยหรือคืนนี้จะนอนอยู่นี่เนี่ย
โทรศัพท์ผมหมดได้ไหมครับ
อ๋อตังค์หมดแล้ว ไปเร็วโทรหาผู้ปกครองนี่อ้าว
โลครับ พ่ออยู่ไหนครับผมติดคุกครับ
โอ้พ่ออยู่ มีอะไรลูก
ติดคุกครับ
ติดคุก อะไรนะลูกเด็กๆอะได้ยินไม่ชัดเลย
ผมติดคุกครับ
อยู่สอนอไหนลูก ลาดพร้าว พออยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพ่อไป ลูก ลูก ใคร จ้าแล้วผมต้องทำไงครับ ประกันตัวลูกครับ
ต้องเสียค่าปรับก่อน ค่าทะเลาะวิวาทเอาไปเสร็จไป
เท่าไหร่ครับ
อ๋อทะเลาะวิวาท500ครับ
รับบัตรเครดิตได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ตังค์สดครับ
ผมมีหลวงพ่อครับ สมเด็จวัดระฆังเลยครับรุ่นแรก ผมไม่มีตังค์
ไม่มีเงินสดเหรอ
ครับลุงมีแต่หลวงพ่อครับช่วยได้ไหมครับ
ได้ครับพอช่วยได้นะ เป็นไทย ได้ครับไอ้กุญแจมือออกไหม
ลูกเป็นไงนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลูก ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ผมไม่ทำแล้ว
ภาษาโกเองลูก เราไปเริ่มต้นใหม่นะ ไม่มีดีกว่าลูก จากวันนั้นนะครับชีวิตของอาร์มก็เปลี่ยนไปก็เริ่มทำตัวดีขึ้นครับ ตั้งใจเล่าเรียนเพื่อ ตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อครับที่ช่วย ทำให้เขาอันนี้ครับ ทำให้เขารอดออกจากคุกครับนี่ครับชีวิตโอ้ทำงานเป็นเล่มเลยผมตั้ง โอเคครับทำงานอะไรครับ อ๋อครับ
นี่ครับจบแล้ว
อ๋อครับ
ไอ้นาย ไม่ไปเรียนเหรอ
เฮ้ย
ไหนเรียน
เป็นไงเพื่อน
มาเรียน ไม่เอาผมไม่เรียนอยู่คุณผมจะไม่เจริญเลย
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
ไม่เรียนเหรอ
เฮ้ยอาร์มเรียนได้กับเราดีกว่า
เราจะจบแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่เอา
อาร์ม
ไม่อยู่แล้ว
อาร์ม ไม่นะ
จากนั้นครับ เวลาผ่านไป อันรวดเร็วครับไม่กี่ปีครับ อามก็ได้ใส่รับ อามก็ได้ จบครับตามสาขาวิชาที่เขาเรียนมาครับ ทำให้พ่อของเขา ภาคภูมิใจ ถ่ายรูปครับเด็กๆถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ครับ ถ่ายรูปครับในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันครับ ก็ยัง ไม่จบครับชีวิตของเขา นี่ครับเพราะว่าความตั้งใจเรียนของเขา ครับแล้วจากที่อามได้จบ จากสาขาวิชาที่เขาชื่นชอบแล้วนะครับชีวิตการงานเขาก็รุ่งเรืองครับ มีงานทำมีความมั่นคงครับ ดูแลบริหารธุรกิจครับ
ทำเลยทำเลยทำงานเลย
ครับ
ได้ได้
ในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันครับที่เรียนมาด้วยกัน
ตลอดเลย ได้เลย
ทำงานต้องต่อยครับเป็นลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยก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 
นี่ครับ
ให้ดีให้ดี
สรุปนะครับ เวลาครับเป็นสิ่งที่ผ่านไปรวดเร็วครับเพียงแค่วินาทีหนึ่งครับ มันทำให้คุณนะครับสามารถเดินลงผิดก็ได้หรือสามารถเดินไปทางที่ถูกทำให้เจริญรุ่งเรืองได้ครับอยากจะฝากไว้นะครับชีวิตมีคุณ ชีวิตและวินาทีทุกวินาทีครับมีคุณค่าครับอย่าปล่อยให้โอกาสเสียไปครับ กลุ่มผมขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ เด็กๆทำท่ากลุ่มอีกหนึ่งรอบ อันนี้โค้งเต็มที่เลยนะเด็กๆ